สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพ้อยท์ในช่อง Pointie Saruta อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานเลยเนาะก็น่าจะประมาณแบบ 2-3 เดือนได้แล้วนะคะสำหรับการ sharing อะไรต่างๆแบบนี้นะคะ ก็วันนี้พ้อยท์ก็มีเรื่องมาแชร์แหละเนาะแต่ก็ไม่ได้เป็นแบบคอนเทนต์อะไรจริงจังมาก ไม่รู้ว่าแบบเพื่อนๆจะได้ประโยชน์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับพ้อยท์ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มัน จะพัฒนาพ้อยท์ไปในทางไหนบ้างเปลี่ยนแปลงวิธีความคิดอะไรของพ้อยท์ต่างๆ ไปในทางไหนบ้างเนาะพ้อยท์ก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ คือเหมือนหลายๆคนคงพอรู้ว่าคนที่ติดตามช่องของพ้อยท์มานะคะ คือพ้อยท์จะเริ่มต้นคลิปแรกเลยเนี่ยตอนที่ ยังเป็นแบบพนักงานประจำอยู่เลยนะคะ ใครย้อนกลับไปดูคลิปแรกช่วงนั้นได้เนาะเป็นเหมือนแบบเรื่องการเรียนเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ชีวิตพ้อยท์ก็เติบโตค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงแบบจุดนี้เนาะพ้อยท์ก็อยากให้ คนที่ดูพ้อยท์เนี่ยก็เห็นพัฒนาการของพ้อยท์ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวอร์ชันนี้ของพ้อยท์ก็ยังไม่ใช่เวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบเนาะยังไม่ใช่เวอร์ชันที่ พร้อมที่จะ ทำทุกอย่างแล้วแบบไม่มีความผิดพลาดอะไรใด ๆ เลยเนาะคือเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะที่แค่แบบอยากจะพัฒนาชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับการดูพัฒนาการการเติบโตของพ้อยท์ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้มาดูตลอดแต่ว่า 3-4 เดือนเข้ามาดูทีครึ่งปีเข้ามาดูทีนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วอะไรแบบนี้คือเข้ามาดูพ้อยท์ก็แฮปปี้ดีใจมากๆแล้วนะคะ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากการทำ YouTube อะไรเยอะแยะเลยนะคะแค่อยากจะแบบแชร์เรื่องราวต่างๆในชีวิต แล้วก็อยากจะดู record ของตัวเองด้วยแหละว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสภาวะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนลองย้อนกลับไปดูก็ได้เนาะบางครั้งพ้อยท์ก็ย้อนกลับไปดูตัวเองตอนแบบ3 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วนะคะ ว่าตัวเองเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็โอ้ก็โอเคเราก็เห็นพัฒนาการว่าเราเป็นยังไงบ้างมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านอะไรมาบ้างเราก็จะรู้สถานการณ์อยู่นะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยพ้อยท์ก็มีเรื่องจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังแหละเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นคอนเทนต์อะไรที่มันจริงจังมากนะคะ เพราะว่า จังหวะนี้พ้อยท์ก็ยังอยู่ในช่วงที่พ้อยท์กำลังปรับสมดุลอะไรหลายๆอย่างอยู่เนาะก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็พ้อยท์ยังอยาก keep feeling แบบนี้ไว้กับพ้อยท์อยู่นะคะ ก็เป็น feeling ที่พ้อยท์ชอบมากๆเลยคือ ถ้าเกิดใครรู้จักพ้อยท์คนที่อยู่ใกล้ๆตัวพ้อยท์อะค่ะพ้อยท์จะบอกว่าช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตพ้อยท์เลยเนี่ย เมื่อก่อนนะ เวลาถ้าถามก็จะบอกว่าตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ้อยท์แบบมีความสุขมากเลยนะคะ ได้ทำหลายอย่างที่ตัวเองอยากทำได้เรียนอะไรแบบสนุกสนุกอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เติบโตขึ้นเยอะมากเลยเนาะ แต่แล้วพ้อยท์ก็ไม่คิดด้วยว่าจะมีปีไหนที่สามารถ ชนะปีนั้นได้นะ เพราะมันเป็นแบบประสบการณ์ที่ใหม่ทุกวันเลยนะคะ ในช่วงเวลาตอนนั้นเนาะ แต่ว่าปีนี้ทำได้แล้ว <laughs> คือปีเนี้ยพ้อยมีความสุขมากๆเลยนะ มีความสุขมากกว่าตอนปีที่พ้อยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นอีกนะคะ ทั้งที่มันไม่ได้มีอะไร ถ้าเห็นจากแบบภายนอกอะมันไม่ได้มีอะไรแบบอัปเดตในชีวิตพ้อยแบบเยอะแยะมากมาย หรือว่าประสบการณ์หรือว่าอะไรเงี้ย คือ most of the time อะพ้อยอยู่กับตัวเองด้วยซ้ำ <laughs> เป็นปีที่ ปรับหลายอย่างมาก เมื่อก่อนนี้คือเราคิดว่าถ้าทำธุรกิจตอนที่พ้อยเริ่มทำทีอินอะไรเงี้ยพ้อยจะต้องออกไปเจอลูกค้าออกไปหาโปรเจกต์ใหม่ๆ ออกไปทำนู่นออกไปทำนี่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ปีเนี้ยเป็นปรากฏว่าพ้อยกลับมาอยู่กับตัวเองได้แบบ 100% โดยที่ไม่มีใคร ว่าหรือว่าเราก็ไม่ได้ว่าตัวเองด้วยอะคือเมื่อก่อนเรารู้อยู่นะว่าเราอะเป็นคน introvert นะคะ คือพ้อยเป็นพวกที่ ชอบข้างในมากกว่าข้างนอกอะไม่ได้เป็นพวกแบบโซเชียลหรือแบบ outgoing หรืออะไรแบบนี้นะคะพ้อยก็จะชอบการอยู่คนเดียว การพักผ่อนแบบมีมุมที่ทำให้ตัวเองได้คิดอะไรแบบเนี้ย แต่กลายเป็นว่าตอนนั้นอะเราก็จะโทษตัวเองนิดนึงด้วยว่า เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ตลอด เพราะว่าการทำแบบนั้นมันทำให้เราดูเป็นคนแบบไม่ได้ขยายอะไม่ได้ขยาย connection ไม่ได้ทำนู่นไม่ทำนี่มันเหมือนมีความคิดบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่าเราได้รับอิทธิพลความคิดนั้นมาได้ยังไงนะอันนี้คือเดี๋ยวคลิปเนี้ยพ้อยจะพูดแล้วก็สรุปให้ฟังด้วยว่าเพราะอะไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันทำให้พ้อยมีความคิดแบบนี้ได้ยังไงนะคะ คือกลายเป็นว่าปีนี้มันทำให้พ้อยไม่เลิกโทษตัวเองกับการไม่มี productivity ทุกวัน คือเมื่อก่อนเนี้ยตอนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วจนแบบ เรียนตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็โตโตโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยพ้อยเป็นคนที่มี activity แบบตลอด แล้วรู้สึกว่าการหยุดอยู่กับที่อ่ะเป็นความผิด คือพ้อยก็เลยจะได้ลองทำแบบอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ พัฒนาตัวเองแบบ คือเห็นน่ะ เห็นผลงาน เห็นทุกอย่าง เอาผลงานมาชี้ มาวัดอะ มาวัดค่าว่า เฮ้ย แบบเนี้ยคือสำเร็จ แบบเนี้ยคือสำเร็จ คือทุกคนก็คือเห็นว่า เฮ้ย เราได้ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าข้างในมีความสุขไหม มันเป็นความสนุกมากกว่า คือพ้อยมองตอนนั้นที่พ้อยได้ทำอะไรหลายๆอย่างตอนนั้นอะ มันกลายเป็นที่พ้อยแบบสนุก มันก็เลยคิดว่าความสนุกนั้นนะคือความสุขนะคะ มันประมาณนี้เนาะ มันไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้เศร้า ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่กลับกลายเป็นว่า ปีนี้ที่พ้อย หยุดเลิกทำ activity หลายๆอย่าง แล้วกลับเข้ามาดูข้างในของตัวเองจริงๆอะค่ะ กลับเข้ามาดูแลใจมาฟังเสียงตัวเองมากขึ้น ไม่ฟังไม่ดูอิทธิพลจากคนรอบข้าง คือเมื่อก่อนเนี่ยพ้อยเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเสียงข้างนอกอยู่แล้วนะ อาจจะฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้เยอะอยู่แล้ว แต่ปีเนี้ยกลายเป็นช่วงเนี้ยพ้อย แทบไม่ฟังเลย <laughs> ไม่ได้ต้องไปดูโซเชียลไม่ต้องไปดูชีวิตใคร ไม่ต้องไปคุยกับใครว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างแล้วรู้แค่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองบ้าง แล้วก็ รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นเหมือนการแบบได้รู้จักตัวเองแบบภายในจริงๆอะแล้วก็ได้เริ่มกลับมาดูว่า สิ่งที่พ้อยท์ชอบจริงๆอะคืออะไรนะคะ แบบ คือการทำอะไร การ อยู่กับตัวเองได้ใช้ความคิดกับตัวเอง คือใครเคยดูเคย test แบบ personality ที่มันแบบมี 16 personality บ้างนะคะ คือของพ้อยท์จะเป็นเหมือน นักคิด ก็คือพ้อยท์จะมีความสุขกับการที่ได้คิดอยู่กับตัวเองใช้ความคิดอะไรต่างๆ คือของพ้อยท์จะเป็นแบบ INTP นะคะ ตัว personality ตัวนั้นก็คือเป็น introvert ด้วย แล้วก็ใช้แบบเป็นนักคิดนะคะ ใช้ความคิดใช้อะไรเงี้ย จะมีความสุขมาก กลายเป็นว่าปีนี้พ้อยท์ไม่โทษตัวเองว่าพ้อยท์ไม่ได้ออก ไม่ได้ขยาย ไม่ได้อะไรเงี้ย กลายเป็นพ้อยท์มีความสุขมาก ทุกคนคือพ้อยท์งงเลยอะแบบยิ่ง 2-3 เดือนที่พ้อยท์ไม่ได้มาทำ YouTube หรือมาแชร์อะไรให้ทุกคนฟังนะคะ กลายเป็นช่วงเวลาที่แบบ มันสงบอะมันเจอความต้องการของตัวเองจริงๆ แล้วก็ พ้อยท์มาเจอความสุขของตัวเองหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมากในช่วงจังหวะแบบนี้เลยนะ คืออย่างหนึ่งเลยคือได้ออกกำลังกายเยอะมาก ถ้าเกิดใครสนใจการออกกำลังกายของพ้อยท์นะคะ เข้าไปติดตามพ้อยท์ที่ YouTube ได้ที่ IG ได้นะคะ คือพ้อยท์แบบตอนนี้แบบกลายเป็นคนเมื่อก่อนนี้พ้อยท์ไม่ชอบออกกำลังกายไม่เลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะออกกำลังกายได้นานเลย แต่จนถึงทุกวันนี้พ้อยท์ออกกำลังกายมาแล้วแบบ9เดือนอะทุกคนเกือบปีแล้วนะคะ คือออกแทบทุกวันเลย อาทิตย์หนึ่งต่ำสุดอะ4วันที่ออก 4 5 6 7วันก็มีนะคะ แบบออกติดต่อกันเลย มันเป็นเหมือนแบบมันกลายเป็นความสุขไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วพ้อยท์ก็ กลับมาดูว่าเฮ้ยจริงๆอะความสุขของพ้อยท์อะคือการใช้ความคิดกับตัวเอง การที่เรามีมุมสงบสงบได้นั่งสมาธิได้อ่านหนังสือ ได้ชิลๆไม่ต้องเร่งรีบอะไรแบบเนี้ยเนาะ คือกลายเป็น เอ้ย ได้เห็นว่าบางอย่างเราไม่ได้ต้องการอะ คือบางอย่างเราไม่ได้ อยากได้อันนั้นน่ะ แต่เหมือนสังคมบอกว่าถ้าเราได้เนี้ย คือเราประสบความสำเร็จ นึกออกไหมถ้าเรา มีบริษัท มีเงิน100 ล้าน หรืออะไรแบบนี้มันคือประสบความสำเร็จ แต่กลายเป็นว่า คือพ้อยท์ก็ไม่รู้นะว่าแบบนั้นน่ะมันเรียกว่าความสำเร็จไหม แต่คือตอนนี้ของพ้อยท์อะพ้อยท์บอกกับ เพื่อนบอกกับมาม่าบอกกับแฟนแบบทุกวันเลยแบบตอนนี้พ้อยท์ appreciate มากพ้อยท์มีความสุขมาก คือเป็นช่วงที่พ้อยท์มีความสุขมากๆ แล้วพ้อยท์ ไม่คิดว่าความสุขอะมันจะง่ายแบบเนี้ย ง่ายแบบ อ๋อก็แค่นี้เองอะไรแบบเนี้ย มันกลายเป็นว่าพ้อยท์ยังอยากได้บางอย่างอยู่ที่พ้อยท์เคยอยากได้ตั้งแต่เด็ก แต่ว่าบางอย่างพ้อยท์ก็ไม่ได้อยากได้แล้ว เหมือนกลับมาดูตัวเองจริงๆอะค่ะว่า สิ่งไหนคือสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ มันเหมือนเป็นการแบบปีที่พ้อยเติบโตจากภายในมากๆ มากๆเลยนะคะ พ้อยก็เลยกลับมาคิดว่า เพราะอะไรมันถึงทำให้พ้อย เปลี่ยนมาจนตอนนี้ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คืออย่างแรกเลยอะคือพ้อยอะเลิกฟังเสียงของคนอื่นไปเลย คือจากที่เมื่อก่อนอะฟังน่าจะแค่ 20-30% ฟังคนรอบตัวฟังนู่นฟังนี่ แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบ พ้อยเอาตัวเองชั่งอะว่า อันเนี้ยมันทำให้พ้อยมีความสุขไหม แล้วมันทำให้ใครเดือดร้อนไหมนะคะ แล้วมันกลายเป็นอ๋อ มันแค่นี้เอง จริงๆเราไม่ได้อยากได้อะไรที่มันเยอะแยะมากมายจนทำให้จะเพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขอะคือตอนนี้เรามีความสุขมากๆ แล้วกลายเป็นเวลาที่มันเป็นแบบนี้มาค่ะอะค่ะ มันจะเข้าไปที่กฎที่ว่าถ้าเราแบบเหมือนมีความสุขเราจะดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาเรื่อยๆ เชื่อไหมคะ แบบช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาพ้อยทำงานน้อยมาก แบบ น้อยมากอะบางวันพ้อยไม่อยากทำงานพ้อยก็จะบอก เพื่อนร่วมงานว่า วันนี้แบบไม่ทำงานนะ ก็คือ จัดการทุกอย่างไปได้เลยนะคะ แบบถ้ามันไม่ได้เออเจนอะไรมากไม่ต้องตาม คือมันกลายเป็น 2-3 เดือนที่พ้อยไม่ทำงานเลย แล้วกลายเป็นเงินเข้าคือจริงๆพ้อยไม่อยากจะพูดเรื่องเงินให้มันเป็นแบบ เป็นเหมือน วัตถุอะไรบางอย่างอะแต่เพื่อที่จะบอกว่ามันคือความสำเร็จอะแต่กลายเป็นว่า บางอย่างที่เราเคยไปที่สิ่งที่พ้อยต้องการจะสื่อคือบางอย่างที่เราเคยตีความว่าต้องทำแบบเนี้ยแล้วถึงจะได้แบบเนี้ยต้องทำงานเยอะมากต้องดิ้นรนมากต้องขยันต้องเหนื่อยสุดๆมากเราถึงจะได้เงินอะกลายเป็นว่าเนี่ยพ้อยลองพิสูจน์กับตัวเองดูอะ 2-3 เดือนที่ผ่านมาพ้อยไม่เครียดเลย <laughs> แทบไม่ทำงานเลยด้วยซ้ำ YouTube พ้อยก็ไม่ได้พ้อยก็เหมือน work กับตัวเองอะกลายเป็น ก็คือก็ได้เงินอะได้เงินแบบเกินพอมากเกินกว่าที่คิดมากประมาณนั้นเนาะคือพ้อยก็เลยมองว่าเฮ้ยบางเราอาจจะเข้าใจ โลกผิดอยู่หรือเปล่าคืออันนี้พ้อยพูดถึงมุมมองของตัวเองตอนนี้นะคะพ้อยอาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปตอนที่พ้อยโตขึ้นก็ได้แต่ว่าตอนนี้พ้อยเหมือนแบบอยากจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังแหละว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ความคิดของพ้อยอะณจุดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะก็นั่นแหละมันคือการเดินทางภายในจริงๆคือตอนแรกอะพ้อยไม่ได้คิดว่าพ้อยจะแบบมาอัพคลิปวันนี้ด้วยนะคะคือพ้อยไม่รู้ว่าพ้อยจะอัพอะไร <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมีคอนเทนต์อะไรที่จะ แบบเหมือนมีคุณค่าอะไรที่จะสื่อสารให้ทุกคนฟังได้แต่กลายเป็นว่าพ้อยไปเจอคำหนึ่งอะใน IG ของตัวเองอะว่าเป็น traveler คือนักท่องเที่ยวนักเดินทางนะคะแล้วปีที่ผ่านมา พ้อยไม่ได้เดินทางเลย ไม่ได้ไป ต่างประเทศอะไรแบบนี้เนาะคือ แต่ว่ามันกลายเป็นพ้อยก็ยังเป็น traveler พ้อยก็ยังเดินทางของพ้อยอยู่อะแต่มันคือการเดินทางทางจิตใจ การเดินทางทางภายในเนาะ ก็ถือว่าแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนมุมมองของพ้อยไปเยอะมากจากที่เคยเป็นคนดิ้นรนจากเป็นคนพยายามเยอะเยอะมากๆเลยนะคะ แบบทำทุกอย่างที่เขาบอกว่าแบบมันจะทำให้เราแบบเติบโตหรืออะไรแบบเนี้ยกลายเป็นว่า อ๋อ บางอย่างมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะคือ อันนี้พ้อยก็อยากฝากไว้แบบประมาณนี้นะคะ ว่าแบบใครอยากจะลองเอามุมมองเนี้ยไปคิดดูก็ได้ไม่ต้องทำนะคะ เอาไปคิดดูเล่นๆว่ามันจะ เป็นยังไงกับตัวเองบ้างหรือว่า ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นยังไง ถ้าลองทำแบบนี้จะเป็นยังไง แค่คิดก็น่าจะมีประโยชน์มากเพียงพอแล้ว ตอนนี้พ้อยไม่ได้คาดหวังอะไรกับแบบ ตัวเองหรือว่าอะไรสิ่งต่างๆแบบขนาดนั้นน่ะ ก็อยากจะมาแชร์เพื่อนๆเท่านี้เนาะแล้วก็คิดว่าแบบไม่ได้อัพมา 2-3 เดือนแล้วก็รู้สึกผิดเหมือนกันน่ะ รู้สึกเหมือนแบบอยากจะต้องมาอัปเดตอะไรบ้าง เพราะว่าหลายๆคนก็มี หลายๆคนที่ตามพ้อยอยู่นะคะ หรือว่ายังไงตอนนี้ถ้าเกิดใน YouTube พ้อยไม่ค่อยได้อัพพ้อยจะอัพบ่อยๆเลยใน IG ของพ้อยนะคะ ทุกคนก็ไปตามได้ใน story ต่างๆนะคะพ้อยก็ยังอัปเดตชีวิตของพ้อยในแต่ละวันอยู่เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพ้อยไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรหรือว่าอยากจะถามอะไรพ้อยนะคะ ก็ถามมาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ